เหล็กราพระเอกพี่ชายน้องเบลน้องบอล ทายาทของพระเอกตุ๊กแกทอง พร้อมด้วยศิลปินรับเชิญคุณอรชรร้อยชุด เอาโยกหน่อยเฮ้ย เฮ้ย
ลือกันไปได้แฟนๆมากมายเขียนจดหมายถามมา
เสียงปรบมือจ้า
ถามกันต่างๆนานาอยากรู้นักว่าได้ข่าวมาจากไหน
เฮ้ย
ลือกันอยู่นี่ว่าตัวหนูนี่หาเมียไม่ได้ กล่าวหาว่ากันเสียหายหนูชอบผู้ชายแต่ไม่ชอบผู้หญิงอันที่จริงฉันก็เป็นผู้ชาย
โอ้โห
ร่างกายดูเหมือนผู้ชายทุกสิ่งแต่บ้านท้ายหนูไม่อายผู้หญิงหนูพูดจริงๆเจอผู้หญิงเราเชยเชยเป็นลูกสาวได้ไหมลือกันไปได้เป็นแฟนมากมายหาว่าเป็นกระเทยวิ่งตายตายเสียหายหมดเลย
อือ
ค่ะ
ไม่เคยไม่เคยแต่กระเทยเพื่อนฉันค่ะ เขาเรียกว่า ไม่ใช่กระเทยเขาเรียกว่าเป็นผู้หญิงที่ เขาเรียกให้ความสุขกับผู้ชายได้
ถูกต้องค่ะอย่าได้แคร์
อันที่จริงฉันก็เป็นผู้ชายร่างกายดูเหมือนผู้ชายทุกสิ่งแต่บ้านท้ายดูไม่อายผู้หญิงดูพูดจริงๆเจอผู้หญิงแล้วเชยเชยลือกันไปได้เป็นแฟนมากมายหาว่าเป็นกระเทย วิตายตายเสียหายหมดเลยไม่เคยไม่เคยแต่กระเทยเพื่อนหนูค่ะสวัสดีครับพี่น้องชาววัดตะคอด้วยค่ะ เธอ มานี้เร็ว
เบาๆนิดนึง
ทำไมคะ
เกรงใจเจ้าถิ่นที่นี่ด้วย
มีเหรอ
อืม
โอ้โห เฮ้ย
พระราชธิดา สุภสิทธิ์
ล้ำหน้าเขาไปเยอะนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไรเพคะ
อยากใช้ ชีวิต เป็นหญิง แต่กลัวยุ่งยากลำบากยิ่ง เพราะ มันมีแต่สิ่งเสียหาย นี่ แล้วทำผม แต่งหน้านี่ ปากก็ทา ลิปสติก ผมไม่งอ ก็ดัดให้หงิก เวลาใส่วิกมันจะง่ายหนูอยากจะสวย เป็นพิเศษ อยากแปลงเพศเป็นสตรีเดี๋ยวจะสัญญกรรมทำให้ดีเพราะหนูอยากจะมีจุดขาย
เฮ้ย
อุ๊ย
เพราะว่าเป็นชายนี่แล้วมันไม่คล่องเพราะฉันอยากจะต้องมือชาย
ลา
อยากโดนผู้ชายลวนลามบ้างอะ ชีวิตอะ นี่แหม เธอ
ฮะ
หัวโปก
อุ๊ย อุ๊ยตายแล้ว ถ้าเป็นรุ่นเดียวกันมีตำแหน่งเดียวกันตบปากแตกเลยนะเนี่ย
<laughs> ทำไม ทำไมคะ
ทำไมพูดเยี่ยงนี้
หัวโปกหัวโปก
อ๋อหัวปก
เออทำไมคิดเป็นอะไรอ่ะ
เพคะ
ทำไม
หน้าต่างมีหูประตูมีตา
ทำไมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ยังไง
ไม่ได้นะเพคะคนรักมีคนเกลียดมี
ไม่ตาย
เออ ถวายบังคมเพคะ
ไม่ตายแล้ว
ราชธิดาสุประสิทธินี
นี่ ไม่มีที่หนี
หม่อมฉันพระคณิษฐาเปลวสี
ไว้ ชื่ออะไรนะ
เปลวสี
คนอะไรชื่อเลวสิ้นดี ชื่ออะไร
เออ ฟังชัดๆ
หูไม่ค่อยดีค่ะ
กวนตีน
อะไรอ่ะ
ได้ยินได้ยินไหมได้ยินไหม
ไม่ค่อยได้ยินเลยหูไม่ค่อยดีค่ะ
เปลวสี
อ๋อเบลสี
ระวังนะเพคะ
ทำไมคะ
พระองค์ท่าน
นี่ ฉันเนี่ยจะบอกไว้นะ
เสด็จพี่สุประสิทธิ์
ไอ้สุกเกษมก็ว่า
เอาแล้วครับ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย เป็นผู้หญิงเธอ
เหรอ
มา
ตกตกใจ
มาใหญ่กว่าฉันอีก
เอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมาขวัญมา
เฮ้ยอุ้ย
เฮ้ย
นี่
เอ้าไอ้แมว
เธอ ไปไปหมดแล้ววะ
เอ้า ไอ้เด็กเหี้ย
อะไร
เล่นอะไรดูด้วยแล้วกูใส่สีส้มเขานึกว่าเอาพระมาเล่นลิเกหรอก ไอ้เวน
มันไม่ ไม่เกี่ยวกับพระเขานี่กูถามจริงๆหน้ามึงลอกตั้งแต่หัวค่ำเลยเหรอเนี่ย
แต่งหน้าแต่ห้าโมงอ่ะ
มึงลอกขนาดนี้เลยเหรอมึงใช้รองพื้นไหมเนี่ยกูถามจริง
ใช้รองพื้น
อุ้ยกูว่ารองพื้นมึงไม่ดีหรอก
รองพื้นไม่ดีต้องใช้อะไรอ่ะ
ทีหลังมึงหัดใช้ยาแนวมั่ง
ไอ้หน้าเหี้ยหน้ากูไม่ใช่กระเบื้อง โอ้ย
ใช้ยาแนวเออ
ไปใช้กับแม่มึงนน
หยาบคาย
มึงตีหัวเขาได้ยังไงอ่ะ
เออ ว่ากูจังว่าหน้ากูลอกหน้ากูไม่หนาเหมือนแม่มึงนี่เดี๋ยวโปะเดี๋ยวซับ
ทำไม หยาบคาย
<laughs> อุ้ยเธอ
โอ้โห
เชื่อตัวแม่กูนะ นี่กูไม่ตัดคอมึงก็บุญและไอ้เกียรติศักดิ์
เฮ้ยเขาชื่อเปลวสี
ปากเสียง ให้เกียรติกูด้วยทีกูไม่อยู่นี่กูมีตำแหน่ง มงกุฎกู
หายมงกุฎหมาแท้ๆนี่กูถาม
ไปจัดการนี่
มึงเป็นกระเทยมึงได้เงินเดือนไหม
นี่กูเป็นกระเทยนะกูไม่ได้ทำงานอบตจะได้มีเงินเดือน
มึงเป็นกระเทยแล้วไม่ได้เงินเดือนมึงเป็นทำไม
เอ้าใจรักไง
มึงไม่ต้องหรอกนุ้ยมึงเป็นอย่างตะป๊อกดีกว่า
เออ
เป็น
มีเงินเดือนด้วยเดือนนึงได้ถึงสามสี่หมื่น
เป็นอะไรไง
คนพิการไง ไม่เห็น
อุ้ย เฮ้ยถ้าเป็นไปได้อะ
เออ
เอาแม่มึงไปเป็นเพื่อนตะป๊อกไป นะตะป๊อกจะได้มีเพื่อน
อะไรนะ
ฮะ
เขาด่าแม่มึง มึงนั่งยิ้ม
นี่
ฮะจ๊ะ
ด่าแม่มันไม่ได้ด่าแม่มึง
คนนี้ไม่ได้ด่าแม่เขา
เออ ถูกตั้ง
เขาด่าแม่มึง
เออ
เออก็แม่เป็นกูเนี่ย
เฮ้ย
นั่น
อ๋อขอโทษขอโทษค่ะ
ถ้าคิด ถ้าคิดอย่างเงี้ยก็มีเรื่องกันสิ
เธอคิดไง
ด่าแม่มันถ้าแม่มึงอะยายควร
อ๋อคนละแม่กัน
แล้วว่าบาทไปทุ่มหมอน
ทำไมอ่ะ
เอาหมอนขึ้นมา
<laughs> หมออยู่นู่นหมออยู่นู่น
ใช่ที่ไหนละเบลโถ
อะไรอ่ะ
คังคกอยู่ของมันดีๆไปจับมัน
จมูกเพคะ
ไอ้เปียก
มาอีกแล้ว
เออส่งได้โปรด
ไอ้เปียก
คำ เออ
หมายถึง
ส่งอย่าเรียกเปียก
หมายถึงน้ำ น้ำมูกมันเปียกวะ
ส่งได้โปรด
ฮะ
ว่าอย่างไงไอ้เปียก
ค่ะ
เนี่ยให้มาเป็นทหารเนี่ยคอยฝึกซ้อมเพลงดาบเพลงทวนให้เสด็จพี่สุภสิทธิ์
ก็เออ
แต่มาอะไรเนี่ยนุ่งกระโปรง
ก็
วายอ่ะ
ก็กางเกงมันหมดแล้วมันเปียกน้ำ
เออ
ก็คือต้องใส่กระโปรง
จ้ะทำไม
มันมันมันมีปัญหาอะไรพระเจ้าค่ะ
ไม่เอาสิ
เนี่ย ก็เป็นได้เป็นผู้ชายนะ
จอน ถามจริงนะอย่าอย่าโกหกนะ
เรา
มีมีลูกใช่ไหม แล้วแล้วพี่มีเมียจริงป่ะ
กูเดินไปถามเรื่องน่าเกลียด
เออจ้ะ
แล้วแล้ว ไม่ตอนนั้นพี่นึกยังไงพี่ไปมีเมียตอนนั้น
ก็นึกอย่างที่มึงนึกทุกวันเนี้ยแหละ
รู้ยังไงอ่ะ
ไอ้ปากเฮียกูมีเมียมีลูกมีสองลูกเก็บไปตบปากมึงไง กระเทยบ้านกระเทยบ้านพ่องมีเมียมีลูก
สองลูกเลย ไม่มีเนาะ
เลย
คุณศรราม
ฉันโสด
จัดการ
ขอได้
ตกลงให้ได้บอกให้เลิกเป็นดิ
กระหม่อมฉันไม่สามารถจะเล่นเหมือนในตัวเก่าได้
ทำไม
ทำไมอ่ะ
รังเกียจเหรอฮะ
ไม่ได้รังเกียจให้มันไปเช็ดขี้มูกก่อนได้ไหมล่ะ
ไม่ใช่
เหงื่อเขา
น้ำน้ำตาน้ำตาจระเข้
มันตาจระเข้
จระเข้
จระเข้หรือไงนายก็วรนุช
คนนู้นคืออะไรเธอเพนกวิน
พี่เขาไอ้นี่ไงไฟท่าแตกไงน้ำมูกเลยไหลหมดแล้ว
กูบอกแล้วอย่าดึงหน้าบ่อย หายเนื้อยุ่ยมาอยู่ข้างหลังหมดเลยเนี่ย
จ้าใครจะหน้าตึงเหมือนแม่มึงแล้ว
อุ้ยเขาด่าเขาด่าแม่มึง
หุบปากอย่าไป
แม่มึงอะแม่
อุ้ยทำไมไปไงลื่น
ไอ้
ลื่น
ไอ้ผมขาดเลย
เสด็จพี่
เธอไม่มีหรอกอะไร มาถึงไม่เจอ
พอกันเลยทั้งคู่
ทำไมอ่ะเพื่อนฉัน
ที่กระหม่อมฉันมาวันนี้เนี่ย
ยุ่งวุ่นวายตลอด
กระหม่อมฉันจะมาสอนเพลงดาบเพลงทวนให้กับเสด็จพี่สุภสิทธิ์
นี่นี่นี่ อย่ามาสอนเลยฉันไม่เคยทำก็รู้อยู่
เสด็จพี่
ไม่เอาไม่ชอบอ่ะ
เสด็จพี่จะต้องขึ้นครองราชย์สืบต่อจากเสด็จพ่อ
ผมไม่ชอบคนไม่ชอบจะให้ซ้อม
ใช่
และเสด็จพี่ไม่มีฝีไม้ลายมือเพลงดาบเพลงทวนเลยเสด็จพี่จะขึ้นครองราชย์ได้ยังไง
นั่นนี่ ไม่ไง
ไม่มีก็ไม่ต้องขึ้นก็ไม่ต้องเป็นก็จบ
รับดาบไป
พร้อมดับ
ไปเอาไอ้ดูดูที่มาดูเนี่ย
กระหม่อมฉันบอกว่าให้รับดาบไป
ว้ายอุ้ยอุ้ยอุ้ย
กระหม่อมฉันจะสอนให้เสด็จพี่เอง
เอาไปกลัวอะไรนี่เอาไป
ว้าย
ไหวเลยนี่ไม่ เอาเอาไป
โอ้ โอ้ยวิ่งกระเดือกแทบแตก ส่งมาสุ่มสี่สุ่มห้า
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้
โอ้ยทำไมตาค้างก็เธอ
จุก
จุกจุกด้วย นี่อย่าบังคับจิตใจกันฉันขอเลยนะแยกกันอยู่บ้างไม่ยุ่งกับฉันเลย
เสด็จพี่
เป็นห่วง
กระหม่อมฉันจะสอนเพลงดาบเพลงทวนให้
ไม่ต้อง จู่เนี่ย
จะถามคำเดียวเสด็จพี่จะยอมหรือว่าไม่ยอม
ฉันไม่ยอม
ถ้าไม่ยอมแล้วจะปรำ
ว่าตายแล้วเว้ยว่าตายแล้วเพื่อนคนว่าเธอเธอว่าตายแล้ว อะไรอะเป็นอะไร
เขาจะปั๊ม ช่วยด้วยไอ้เดินปั๊มเอาโซ่
เฮ้ยเธอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไอเด็กเหี้ย
เธอโดนแล้ว
โอ้ย
เป็นไงอะ
โอ้ยไม่กระแทกไข่จุกเลย
มีที่ไหนแล้วเธอ
มึงก็รู้อยู่
กูทิ่มตูด
กู มึงก็รู้อยู่กูพับไว้ข้างหลัง
แม่พับเป็นกระดาษเลยนะ
ถ้าไม่ยอมแล้วจะปรำ
อุ้ยตายแล้วตายคุณแม่คะ
แล้วจะปรำให้นำใจ
เธอแจ็คดิ้นเป็นพี่
ลากเข้ามาดึงขาไว้
เป็นพี่น้องกันนะ
อีถั่วดำ
อุ้ยตายแล้วโอ้ยถั่วดำมาปากดิอุ้ยตายแล้ว
ดูแล้วเกิน ลอง
อ้
อี
จะสอดจะยอมไม่ย
อุ้ย
า
อม
เธออย่าว้ายตัวแล้วคุณแม่เจ้าเขาอ่ะ
ว เอ้ เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยใส่คอด้วยโอ้ยคุณแม่อ้าย
อ้า ว
ฮะ
อุ้ยไม่ยอมตายแล้วเอ้ย
เฮ้ ยเดี๋ยวผ้าหลุดนะเลย
อุ้ย นี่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 ทำไม
อ้า วเฮ้ย
เสด็จพี่
นี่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 ไปแล้วไปแล้วเสด็จพ่อเสด็จแม่พี่ครับเสด็จพ่อ
เฮ้ย
ช่วยด้วย
ไปอ้าวเย้
เปลี่ยน